คำทำนายดวงชะตาโหรพลัสศาสตร์คลิปสุดท้ายนี้เป็นคำทำนายที่สำคัญมากเพราะคือดวงตลอดทั้งปี ด้านการเงินราศีที่มีเกณฑ์ร้องเฮให้ลั่นเพราะดาวราหูมาตกเตรียมรับทรัพย์มากเวอร์ได้แก่ ราศีมีนเมถุนแต่ถ้ากระเป๋าตังค์คุณยังเต็มไปด้วยบัตรสมาชิกอย่าลืมเคลียร์กระเป๋ารอรับทรัพย์รีบ add บัตรสมาชิกทั้งหลายไว้ใน K PLUS เลย ราศีที่มีโอกาสพบปะผู้คนมากมายงานด้านการสื่อสารรุ่งโรจน์ได้แก่ราศีกุมสื่อสารไม่สะดุดแถมยังไม่ต้องหยุดช็อปด้วย Pay with K Plus ซื้ออะไรก็กดจ่ายง่ายใน Facebook ด้านความรักราศีที่จะได้พบรักแท้ถึงขั้นได้แต่งได้แก่ราศีพิจิก ราศีที่จะมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวแต่ต้องระวังอุบัติเหตุคือชาวตุลกรกฎ เคราะห์หนักจะกลายเป็นเบาแค่ซื้อประกันเดินทางผ่าน K Plus คุ้มครองตลอดการเดินทางซื้อง่ายแม้วินาทีสุดท้ายก่อนขึ้นเครื่อง ราศีกันจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนำลาภมาให้ อันดาวมฤตยูยังคงเล่นงานชาวราศีเมษให้ระวังของหายสูญเสียคนรักถึงกระเป๋าจะหายก็ไม่มีปัญหาเพราะ K Plus ให้คุณกดเงินได้ไม่ต้องใช้บัตรสุดท้ายนี้คำทำนายเป็นเพียงเรื่องของดวงดาวไม่ว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงศุกร์จะเข้าเสาร์จะแทรกขนาดไหนใช้แอป K Plus อัพแต้มบุญให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้ง่ายใครๆก็ชอบ Plus ศาสตร์
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจในมือคุณ